สวัสดีค่ะเพื่อน เดี๋ยวนกจะทำไข่ตุ๋นนะคะ เพื่อให้ฝรั่งทานก็มีไข่สี่ฟองนะคะ อันนี้ก็คือกุ้งสับนะคะ นกจะปรุงกุ้งใส่กระเทียมแล้วก็พริกไทย แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลเล็กน้อยนะคะก็จะทุบไข่ใส่ในนี้ก่อนนะคะเพื่อน แล้วนกก็เนี่ยมีหอมนะ หอมแดง เพื่อที่จะโรยตอนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เจียวโรยหน้าเขานะคะ ไข่ตุ๋นต้องมีหอมเจียวโรยหน้าจะหอมมากนะคะน่าทานค่ะ สรุปว่านกใส่ไปห้าฟองนะคะเพื่อน เพราะว่าดูจะน้อยไปนะคะเพราะจะทำให้เกือบเต็มถ้วยนะ แล้วก็นกจะใส่เนยนะคะ เนยไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่เขาจะได้หอมด้วยนะคะ เนยนะคะ แล้วก็จะปรุงรสนะคะใส่พริกไทยนะซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายนะ นิดหน่อยนะคะไม่เยอะมาก ก็ชูรสนะคะ เราก็ตีเสร็จแล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะเพื่อน น้ำเนี่ยเราจะใส่ประมาณ ใส่ประมาณเกือบยังไงเดียเกือบครึ่งอะนะคะครึ่งหนึ่งของไข่นะคะก็ถือซะว่านะ อันนี้ เป็นสองส่วน เราจะใส่น้ำหนึ่งส่วนนะตอนนี้เราหมักกุ้งได้พอสมควรแล้วนะคะ เราก็จะเอาลงนะคะเราก็จะตีรวมกันนะคะเพื่อน แล้วเราถึงจะเติมน้ำนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะคราวนี้ก็คือยังไม่ได้เติมน้ำนะคะเพื่อน เติมน้ำเนี่ยก็เกือบเต็มเลยนะคะเพราะไม่งั้นเนี่ยไข่จะไม่นิ่มนะคะ ไข่จะแข็งนะคะ จะไม่ได้สัดส่วนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเขาจะต้องฟูขึ้นมาอีกนะคะ เราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟนะคะเพื่อน ประมาณ 4-5 นาทีนะคะ สุกแล้วนะคะ 4 นาทีเพื่อน เสร็จแล้วนกก็จะเอาหอมนะ โรยนะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน ไข่ตุ๋นของเรานะคะ ก็หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ รสชาติก็คงไม่เลวเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราใส่ตามสัดส่วนที่เราชอบนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ทำตามได้นะคะ เติมน้ำไปค่ะ 1 ใน 3 นะ 1 ใน 3 ส่วนกันเพื่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยไข่เขาจะไม่นิ่มนะคะ และจะไม่ฟูมากนะคะ ฝากค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะเพื่อน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กระดิ่งนะคะ อย่าลืมกระดิ่งสีดำนะคะ คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ ขอบคุณมากค่ะเพื่อน เลิฟเลิฟทุกคนนะคะ Enjoy ค่ะ บ๊ายบาย ไข่ตุ๋นอร่อยอร่อยค่ะ